เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่จีบนะ หน้าอย่างน้องเนี่ยไม่อยู่ในสายตาพี่เลย แต่อยู่ในหัวใจพี่ตลอด <laughs> แขนครับ
เป็นอะไรเหรอคะ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนครับ <laughs> กลับไปบ้านวันนี้น้องอย่าลืมส่องกระจกนะ
ค่ะ
แล้วบอกคนในกระจกว่า รักนะเด็กโง่ <laughs> มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้ว
<laughs> มีแฟนแล้วด้วย อยากรู้จังว่าผู้ชายคนไหนเป็นคนที่โชคดี
ผมเองแหละ
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้ Peppermint Field Stick อ้าวกระเป๋า ยังไง หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้ Peppermint Field เจล
อ่ะ
นี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้ Peppermint Field เจล
เออ นี่คุณช่วยแฟกซ์สัญญาไปให้ลูกค้าที ระวังหน่อยนะ นี่ต้นฉบับ
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้ Peppermint Field เจล
ตั้ง54,000ซื้อบ่อยๆไม่ลดเลยนะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อุ้ย หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้ Peppermint Field เจล